วันที่ 28 กรกฎาคมศกนี้ ในสุภวาระมหามงคลสมัยวันเฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม พุทธศักราช กราบนมัสการ พระครูอนุยุทธสังกิจ เจ้าคณะตำบลปางหมู เฉลิมพระชนมพรรษา 28 กรกฎาคม 2566 ณ วัดปางหมูในวันนี้ แบบอย่างทางด้านกายภาพ ด้านจิตใจ ด้านสังคม และด้านปัญญา จึงต้องส่งเสริมให้เด็ก เยาวชน และประชา
การมีส่วนร่วมนะครับจากภาคนะครับ แล้วก็เป็นผู้มีส่วนร่วมสำคัญในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา สำหรับสถานที่นี้นะครับเป็นกิจกรรมเสริมพิเศษนะครับ รวมพลังสร้างสุขครั้งที่2 5 นะครับ กับ นะครับ
ป้าที่นั่งเนี่ย
ก็
คุณนาย
นะครับ มีจากทางโรงเรียนชุมชนบ้านปางหมูนะครับ แล้วก็มีพี่ๆนักเรียนนะครับจากโรงเรียนชุมชนบ้านปางหมูร่วมกิจกรรมด้วยนะครับประมาณ50